พี่น้อง ขอบคุณพี่เล็กนะครับ พี่เล็กจากเขื่อนอุบลรัตน์ด้วยขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนกันละกันครับ
ขอบคุณครับผม
ปาด ยกแหลกแม่มาเมื่อยคักแต่ต้น มาซอยอ้ายทำไม ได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  พี่น้องครับ อ๋อครับผมครับขอบคุณแม่ก้อยขอบคุณน้องเบสขอบคุณทุกๆทีมงานนะครับขอบคุณสุภูสุคนวันนี้ประถมหมายเลขหนึ่งครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอน ศิลปินน้องไส้ลาที่จากไปเป็นยังคือไห้
ข่อยสิให้ข่อยเห็นหน้าอ้ายข่อยว่างั้น มัน ผ่านมาน้ำกันคักเนี่ย ซื้อกินกับซื้อกินน้ำกัน
ซื้อหยัง
ซื้อขนม
แมนบอ
แมน
เดี๋ยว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 กูได้ข่าวกูได้ข่าวว่าซื้อกะหรี่น้ำกันนะ
เดี๋ยว
อย่าปาก
ซื้อ ซื้ออีหยังก่อ
ซื้อขนม
เสื้อกะลี
กะกะกะหรี่ปั๊บเนี่ยก็บอกให้มันจบที่ล่ะ ขนมกะหรี่ปั๊บ
เออ
เออ
มีขนมเป็นบ่
แมน
ขัดบ่บอกว่ามีขนมเนี่ยมันต้องแนวเดียวอยู่แล้วสุไปพัทยาสุไปน้ำกันดี
เห็นหน้าเราสิห้องสิให้บ่แม่นหยังเด้ บ่ได้กินฮอดดอกย่านเรามา
พี่คิง
แฉ
ครับ
อ่าน้องออฟเอาเงินมาให้ของของพี่อะไรนะพี่โจหรือเปล่า
ของพี่โจครับพี่โจข้าวต้มชนะพลนะครับพี่โจข้าวต้มปากเกร็ดนะครับขอบคุณออฟธนากรนะครับพี่น้องครับมือ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี้เนาะไหนๆพี่น้องกลับมาแล้ว
อ่า
ขอบคุณพี่หมวยโซฮอตเลื่อมใจไว้มุกดาหารพันหนึ่งมันบอกครับ
ขอบคุณพี่หมวยนะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องเบสจัดให้
ก่อนจะไปเริ่มใจบูทหารยินดีต้อนรับการกลับมาของพระเอกแฮกต้าภาคภูมิ
มา
คิดฮอด
เฮกเตอร์ภาคภูมิครับมา
สุบาทยัง
กลับมาใส่พระเอกต้น
พระเอกแฮกต้าเพชรโสธร
กลับมาใส่กลับมาเพชรโสธรบอก
กลับมาปฐม
แล้วมาหาเมียเล่าเตี๋ย
แม่
มาพิเศษสำหรับคนที่คิดฮอดเฮกตาร์ภาคภูมิเบนซ์ศุภชัยร้องเพลงคู่กันเลยครับ
ขออนุญาตกับการแต่งตัวเด้อ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ แต่งตัวว่าสุภาพ
ไอ้เป็นยังไงปวดขาบ่ช่วงนี้
โอ้ยไอ้อยากขาลอยเนาะ อย่าว่าไป
คิดฮอดเด้อนะครับผมมอบพิเศษให้พี่เบสแม่ก้อยอีสานลำเพลินนะครับผม
สารพื้นบ่
อีสานลำซิ่งครับผม
อีสานล่ำซิ่ง
สารลำซีก
คอยเออ
เบนเป็นผู้เว้า อยู่ไกลสำได้ ใจก็อยู่กับเจ้า ใส่กลอนหัวใจเด้อสาวอย่าสู่แบก ให้ภัย อายทำงานเก็บเงินอยู่บนถนนเมืองใหญ่ อายขอสัญญาไว้ หัวใจของอายมอบให้แต่เจ้า
สำได้ ใจเที่ยงที่เหลือคิดฮอดอายเลยแลกเรียนมาหยอดโทรมา
ขอบคุณน้องแท็กทีม
ถามข่าวคราว บ่ทันได้ซื้อมือถืออดออมเก็บเงิน แต่งเจ้า สู้ทนทำงานทำเศร้า
ขอบคุณครับ
ถ้าอายจะคลาวเด้อเอวบาง
เงินสิเบิดแล้
สิเบิดแล้ว
วเมื่อหน้าสิโทรมา ไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเด้อน้องนา ว่าอายเกิดฮอดเกิดฮอดสุบาทยา ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปฮอดน้องนางที่บ้านนา
อยู่ไกลสำได้ ใจเที่ยงที่ลีคือเก่าย่างไปเหตุงานทุกก้าวคิดฮอดแต่เจ้า แก้วตา ถ้าอายแน่เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวปากหัวใจน้องลาอายขอนั่ง จองเด้อ
ขอบคุณพี่หนิงนะฮะ
ขอบคุณแม่ก้อยอีสานลำซิ่งด้วยนะครับผม อยากให้พี่น้องได้มวนนะครับเละ
เงินสิเบิดแล้วเมื่อหน้าสิโทรมา ไหม ก่อนจะวางสายฟังคำสุดท้ายเด้อน้องนา ว่าอายเกิดฮอดเกิดฮอดสุบาทยา ผ่านตู้โทรศัพท์ริมทางไปฮอดน้องนางที่บ้านนา
สำได้ใจเที่ยงที่ลีคือเก่าย่างไปเหตุงานทุกก้าวคิดฮอดแต่เจ้าแก้วตา ถ้าอายแน่เด้ออย่าให้ผู้ใดเกี่ยวพา หัวใจน้องลาอายขอนั่ง จองเด้อ
ขอบคุณครับ
ป้า
เอาเสียงมา เสื้อไผ่พิเศษมอบให้แม่ก้อยมอบให้น้องเบสนะครับแฮกต้าภาคภูมิเสียงอีสานนะครับพี่น้องครับ
สวัสดีพี่เบสนะครับ
บว่าสิอยู่คณะใดใช้นามสกุลอะไรแต่เราก็คือหัวใจของลูกหมอลำ
เดี๋ยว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 
ผม ฮะ
สิบแฮกตาภาคภูมิเสียงอีสานนี่หยัง
คณะใดมัน
ไม่ยัง
ปีหน้าแฮกตาภาคภูมิประถมบันเทิงศิลป์ครับผม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิว่าเพิ่นสิเอาข่อยบ่
กูบ่ให้ไป
เอา แม่ยัง
กูให้อยู่เพชรโสธรคือเก่า กูเอาให้อยู่เพชรโสธรคือเก่า เพชรโสธร
ขันเอามาจำดูมาจำดู
เอา
หนึ่งสองสามฮึบ
เออ
เออ
โดยความมาความแพงพี่น้องโดยความคิดหน่อยคิดถึงน้องไส้เนาะเคยอยู่น้ำกันเคยไปน้ำกันบักลา
พี่เชียง
เพลงมันซื้อเพลงอย่างก่อเพลงกระเทยไหม
ให้เราฝากซิงเกิลใหม่แน่ซิงเกิลใหม่
ฝากแน่ฝากให้ยูรีชื่นใจแน่เป็นหยังเดี๋ยว
ซิกกันไหมว่า
เออ
เด
ซิกกันไหมว่าจะไหนก่อน
ซิงเกิลใหม่บ่
เออ
เร็วๆนี่เด้อเอาใจ เกตเทา
กูว่าได้เป็น
เอาบ่
ผลงานเพลงหยัง
ผลงานเพลง อกหักเพราะรักเกน้อย
ขอจะทอนแน่จะทอนแน่
เออ
ขอจากทอน
จะทอนหนึ่ง
เหลือใจลายเด้ หักมาพี่ย้อนหลงเกน้อย
เออ
เขายังเด็กแก้มขาวปล่อยลอย เป็นเกน้อยพ่ออยากยับใส่
เดี๋ยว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 
ยก
ร้องเพลงนี้มาถึงกันมาถึงไอ้หมวยโซ่ฮอตแท้ หลงหักเก๋ไหมนะหลงหักหัวโปกไหม
เออ เอาซ้ำนี่ล่ะครับอีกอีกว่าโดนหลงฮักเกน้อยถึงใจ
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แท้ๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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  มันถือใจคุณเบส
มึงแต่งให้ไป
คุณเบสเจ้าของร้าน
คุณเบสถูกใจคุณเบส
แต่ไม่รู้ว่าถูกใจคุณโบหรือเปล่าคุณโบอยู่ไหนคะ
โยโย่
<laughs> จ๋า
เพลงนี้บอกแฮกมันบอกว่ามันแต่งให้อ้าย
โอ้ยบอเจ้าเท่าแล้วพักผ่อน
มาแมนได้อยู่ตอนอ้ายไปอัดนั้นเทิงร้องเทิงคิดพ่อตนาไอ้คิงได้เลย
ไอ้คิง
จ้า
เจ้า เจ้าเล่นของไอ้หยังเดี๋ยวนี้เป็นหยังคือหามหอน่ะมาบังดูบังดู
เดี๋ยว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 
พี่คิก
สูจะเถ่าเด้อซุ่มเกียน้อยสิได้นั่งหน่อยคือฉันนี่คือฉันนี่
เออ เอาขอเสียงตบมือสดๆให้พระเอกแฮกต้าภาคภูมิแน่พี่น้อง
เอามาบ้าเนี่ย
ขอบคุณที่มาร่วมจอยด้วยกันนะครับ แบงค์เคืองบ่นี่แบงค์เคืองบ่ แบงค์เคือง เอาเป็นว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง มอบความมองความเสียงพี่น้องต่อกันแล้วกันครับ